Anantarapaccaye apaccayo. Uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccaye na paccayo.
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
สาธุนะครับ ต่อไปยืนรอนะครับ หยิบเลยครับ หยิบแล้วเดินไปเลยครับ อย่าเพิ่งวางนะครับ รอให้พร้อมกันนะครับ รอให้พร้อมกัน การเป็นแถวเป็นแนวนะครับ เพื่อจะได้ถ่ายรูปครับ ชุดที่สองนะครับ คุณวิภารัตน์ แสงสี คุณลุงพันธ์
อีกคนนึงค่ะ อีกคนนึง
ชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่หนึ่ง กฤษณา ไกรราชไพบูลย์ ทศพล
ทศพล
เอาเข้าไปแทนเลยครับ แต่เตรียมคนไว้เลย เตรียมคนไว้เลยครับ สี่ท่านนะครับ วางเลยครับ พร้อมแล้ว ชุดที่สองนะครับ คุณวิภารัตน์ ผ้าแล้วก็ไปยืนรอเพื่อนนะครับ ยืนรอผ้าแล้วไปยืนรอเพื่อนนะครับ ผ้ายืนรอเพื่อน ให้เพื่อนมาครบทั้งสี่คนก่อนนะครับ ค่อยวางนะครับ ค่อยวาง ยืนตามตำแหน่งเลยครับ มันจะมีอยู่สี่จุดนะครับ คือแบบเอาขวางลำตัวก่อน
อีกคนนึง
เวลาวางก็
อีกคนนึง
อีกคนหนึ่งครับ วิภารัตน์ ลุงพันธ์ ลุงอิน นวลมณีครับ กำลังเมายุง เมาควันละ จับผ้าครับ พร้อมกันแล้วก็วางนะครับ วางตามตำแหน่ง
หนึ่ง สอง สาม ค่ะ
ชุดที่สามนะครับ คุณทองสุข คนหมอ โอเค
หนึ่ง สอง สาม
ครับ วางเสร็จก็กลับได้เลยนะครับ กลับเข้าที่ได้เลย ครับ รอเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนก่อน
วางเลยค่ะ
ชุดต่อไปนะครับ คุณวันทอง ศรียราช บอก บ้านคำสว่าง โอ้ ฮะ สร้างคำบอก ไม่ เขาเขียนคำสว่าง เขาสร้างคำสว่าง อำเภอบึงกาฬเนาะ เป็นญาติที่มาจากบ้านเฮาห้อง สมัยที่ผมก็เคยไปอยู่ ไปอำเภอพรเจริญครับ แต่ก่อนอยู่หนองคาย ชุดต่อไปนะครับ นายสมครับ นายต้อม สิงห์นวลนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม ครับชุดต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะครับ ท่านแรกนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่อนะครับรองปานโคตรนาแก อบต.สถินวิเศษคุณหมอทัศมัยน้อยเผา อบต.ดำริหลาโพนะครับชุดต่อไปเลยครับ ครับผมวางแล้วเข้าที่เลยนะครับ ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับต่อไปนะครับเป็นการพระ นายณรงค์ปู่บุตรชา ร้อยตำรวจโทสัญญาตันภักดี คุณเขียนแขตันมูลนะครับอันนี้เป็นประธานกลุ่มสตรีนะครับไปเปลี่ยนไหม ลืมบอกผมก็ได้ นะครับทั้งสี่ท่านนะครับหลังจากที่วางผ้าแล้วก็ ยืนรอนะครับยืนรอพระคุณเจ้า ได้มาพิจารณาพระบังสุกุลนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นนะครับเป็น อันสิ้นสุดการทอดผ้าบังสุกุลนะครับเหลือเฉพาะรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็น ประธานกลุ่มสตรีตำบลคำพีนะครับต้องขอขอบคุณ นะครับเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นการออกงานเป็นภาพของสองนะครับเป็นภาพของเป็นยัง
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุสันติเตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจะมาริสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสังโย
นะครับแล้วก็ตั้งโต๊ะนะครับเวลาฝนตกจะได้สะดวกขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานกลุ่มสตรีเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ที่เห็นความสำคัญ นะครับของ น้ำหยาดนะครับมาให้ท่านประธานด้วยนะครับที่สั่งไว้นะครับวางหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคนะครับแล้วก็เตรียมทางด้านลูกหลานทุกคนให้เตรียมพร้อม ทำนะครับไม่รู้อะไรขัดนะครับข้างหลัง